สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สวนครัวครูติ๋วนะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวันนี้เราจะมาจัดการเจ้า ดอกบัวดิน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 กันนะครับผม คือวันนี้นะฮะก็เป็นวันพระครับ เราก็จะทำการ ตัดดอกบัวดินครับที่เห็นอยู่นี้ครับเพื่อนๆครับ เอาไปใส่แจกันครับ นี่เห็นไหมก้านมันยาวนะ ไอ้ก้านยาวนะฮะเอาไปใส่แจกัน นะครับเพราะว่ามันออกดอกดีมากเยอะมากครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตัดกันที่ ข้างล่างนะครับมา ไปครับ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่ก็ออกดอกเยอะอยู่พอสมควร นะฮะเดี๋ยวเราจะตัด ให้ได้สัก นิดหนึ่งโอเค วิธีการตัดนะครับเราจะเลือกตำแหน่ง ดูระยะก่อนนะครับเราจะต้องคำนวณจากแจกันของเรานะครับ ว่าแจกันเรา สูงแค่ไหนนะครับนี่เราก็จะอยู่ประมาณระยะนี้ครับ นี่ครับปึ๊บ นี่ครับ นี่ ยาวประมาณนี้ เราจะตัดแบบว่ามีสั้นมียาวนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้ ซ้อนกันเป็น layer นะครับ มีระยะสูงต่ำนะครับ เราก็ค่อยตัดดู นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ น้องถือนี่ก่อน นี่ฮะ มันก็กำลังจะออกดอกอันใหม่ฮะเนี่ยเพียบเลย นะไม่ต้องเสียดายครับผม อันนี้กระถางนี้ก็ที่เคยทราบไปก็คือเพิ่งเอามาทำใหม่นะครับเพิ่งขยายมัน ดูครับ ดอกมันมีความสวยในตัวของมันอยู่แล้วครับ นี่ เอาไปใส่แจกันก็สวยครับผม เต็มเลย บัวดินนะครับมันชอบแดดมากๆเลยนะครับ ไม่ค่อยชอบน้ำชื้นแฉะนะครับน้ำขังนี่ยิ่งไม่ชอบเลย บัวดินสามารถเติบโตได้ในที่ร้อนแห้งแล้งนะครับแต่ว่าก็ต้องลดน้ำด้วยเหมือนกันนะ <laughs> นี่ครับ เรามีดอกไม้เอาไปใส่แจกันแล้วครับผม ปึ๊บนี่ครับ ดูฮะ เลือกซ้อนกันให้เป็น layer นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังทำการเพาะขยายพันธุ์ สีอื่นๆอยู่นะครับอันนี้เป็นสี original นะครับ สีดั้งเดิมมาเลยอันนี้คือสีชมพู เดี๋ยวมันมี original ตัวอื่นด้วย เป็นสีอื่นด้วย ตอนนี้ก็เพาะสีเหลือง สีขาว ตัว First Love ก็เพาะอยู่นะฮะ แต่อันนี้ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับ ที่แบบตัดมาแล้วเอาไปใส่แจกัน ผมก็ไม่รู้อยู่ ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะ อยู่ได้สักกี่วัน ทีนี้เราก็ถือซะว่าเป็นการ ทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปในตัวแล้วกันนะครับ อ่าฮะนี่ครับผมก็ ผลงานการจัดดอกไม้ใส่แจกันของผมนะครับ นี่ ปึ๊บใช้แจกันนี่ครับ นี่ฮะ อ่ะน้องลองหมุนนิดนึง ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ผมลองดมดูเลยฮะมันไม่รู้ดิ ผมคิดว่ามันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตครับ แต่บางคนก็บอกว่าเป็นกลิ่นมันจะออกแบบชาเขียวนิดนึงนะฮะ ดูฮะ ความสวยงามของมันเมื่ออยู่รวมกันแล้วนะครับ นี่เป็นไง สวยงามครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไป เข้าบ้านนะครับขึ้นบ้าน ตอนนี้ผมก็ได้ลองใส่น้ำลงไปเรียบร้อยแล้ว มันสวยจริงๆ นี่ นี่เดี๋ยวถ้าได้สีอื่นมาด้วยนี่แซมๆกัน ผมว่าใช้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ยฮะ มันจะอยู่ในแจกันได้นานสักกี่วันครับผมอันนี้ที่ใส่ลงไปนี่เป็นน้ำเปล่านะครับไม่ได้ผสมอะไรไม่ได้ผสมน้ำตาลนะครับ โอเคอย่างนั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ